Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
ครับสวัสดีครับพบกับผมน้าอมรนะครับผมวันนี้ก็มาเจอปะสังสรรค์กับพี่น้องยิงปลานะครับผมโอ้วันนี้ก็เห็นหลายคนเลยครับ อันนั้นเป็น น้องนิกนะฮะ แล้วก็วันนี้พี่เอก นี่ปีกกระทิงดุ รอบที่แล้ว
ตัวหมานตัวหมาน
<laughs> แต่วันไหนที่พี่ยิงหลุดอ่ะ วันนั้นนะใช่ป่ะสะโด ยิงหลุด
ชะโด
สะโด
หลุดไปทั้งสองสามตัว
สาย10หลุดฮะ ก็มาดูกันวันนี้น้ามอนจะได้กี่ตัวเอาวันนี้ผมนะครับผม มากับปีกกระทิงดุเหมือนเดิมแต่ว่าใส่ยาง14 มิล ถามว่าบางคนยางเส้นเดียวอยู่ไหมมันก็แล้วแต่จังหวะนะแต่ผมว่ามันอยู่นะมันก็ยิงอยู่นะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันผมว่าจะข้ามน้ำไป เดินข้ามไปนู่น นี่ก็ FC นะฮะ นี่วันนี้พี่บอลเมื่อวานนี้คนนี้ฮะได้ไปเยอะฮะกระสอบน้อยเลย เอาเดินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวอายพี่อายเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่เตรียมตัวกันแล้วฮะ ไปลุยครับ ผมเห็นปลานิลฮะ เป็นปลานิลไซส์ใหญ่โคตรไกลเลยฮะนั่นนะ นี่ฮะ สภาพหมาย สวยมาก เห็นไหมฮะ คือตรงเนี้ยถ้าเรานั่งก็ได้ยิงนะฮะ แต่วันนี้โลภฮะ <laughs>
เอาไหม
อยู่ไหนพี่ พี่เอกก็ยิงดิผมไม่เห็น
ปลานิลไม่ใหญ่อะ
ปลาเลย
ปลานิลถ้ายิงขึ้นมาน่าจะอยู่ตูดปลานิล ไม่ใช่ปลานิลหรอกปลา
โอ้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าฮะ ตรงนั้นนะเห็นต้นตะขบไหมผมมี2มือฮะมี3มือจะซูมให้ดูละ ลูกปลาใช่ป่ะพี่
ไม่ใช่ลูกปลาหรอกปลาอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าปลาแล้วเดี๋ยว ลืมชื่อมันวะ
อ่ะจุดนี้เป็น นบอลขึ้นนะฮะ เมื่อวานนี้ยิงตรงนี้ฮะนะ ยิงตรงนี้ ปืนตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่น้ามอนแกมาสั่งทำกับผม ไม้อะไรไม่รู้ฮะทำยากมาก แต่มันจะแข็งแรงมากฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยแวะมาหาพี่บอลนะฮะ แล้วเมื่อวานนี้ปลานิลไซส์2 โลยิงตรงไหน โอ้ ยิงตรงนี้หมดเลยฮะ จุดจุดเดียวนะฮะ น้ามอนก็ซัดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูไซส์กัน เพราะว่า ถ้าผม มัวแต่อัดนี่อดแน่ฮะ เป็นปลาช่อนนะฮะนะ ไซส์เดี๋ยวมาดูกัน ผมก็ไม่รู้เนี่ย ดินใหญ่เลยฮะ กล้องมันสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันวางกับพื้นไม่ได้ เดี๋ยวนะจะไม่เห็น นี่ครับ ไซส์สวยฮะ น่าจะเป็นปลา เพิ่งไหลลงมาจากเขาฮะ เพราะว่าที่จริงมันใหญ่ได้กว่านี้อ่ะ หัวมันยังผอมๆ ผมว่ามันผอมนะ หัวมันโตอ่ะ ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่านะฮะ แต่ว่า นี่ฮะ ไซส์ ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปชั่งกับพี่เอก พี่เอกได้เอากิโลมาบ่ <laughs> วันนี้พี่เอกไม่ได้เอามาฮะ นี่ ไซส์ เห็นไหมฮะ ลูกก็เป็นหัวพอกทองเหลืองฮะ แต่หัวมันเนี่ยที่จริงผมว่ามันอ้วนได้กว่านี้นะ เพราะว่าหัวมันยัง รู้สึกมันหัวมันจะโตๆหน่อยฮะ นี่ ปลานิลฮะ ปลานิลไซส์ไม่ใหญ่ ต้องรีบดึงฮะ กลัวติดต่อ เอาหลุด หลุดไหม โอ้ไม่หลุดฮะ ไม่ใหญ่พี่ไม่ใหญ่ ไซส์4ไซส์5แหละ นี่ครับไซส์ สวยๆฮะ เออเว้ย <laughs> ปกติผมยิงไม่ค่อยโดนนะเนี่ย ลอยลึกด้วยฮะเมื่อกี้ ซัดแล้ววิ่งสายวิ่งปู๊ดเลยฮะ ลูก35ฮะ เมื่อกี้เล็ง ใต้ท้องประมาณ เกือบเป็น ไปใต้ท้องนิดหน่อยฮะ เพราะว่าเรายืนที่สูงมันชันด้วยฮะ มันก็เลยเป็นมุมเอียงที่ยิงลงไปดี ผมเทคนิคก็คือผมได้มาจากพี่เอกนะฮะ เอกเพชรบูรณ์นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> เอกที่รู้จักกันนะครับผมไม่ใช่ช่างเอกนะ ก็พี่เอกแกชอบขว้างก้อนหินลงไป แล้วปลามลอยมาดูนะฮะ โอ้สูตรนี้ได้ผลฮะ สุดยอดฮะ นู่นพี่เอกซุ่มอยู่ในพุ่มนู้นฮะ มองไม่เห็นฮะ ถ้ามองไม่ดี ต้องมองชัดอะ น่าจะโดนฮะ น่าจะโดน โอ้โหไม่โดนฮะ ชะโดฮะ ผมไม่รอมันขึ้นจีบฮะ กลัวมันลอยเลยไปฮะ ลอยลึกมากครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เผื่อด้วย จุดเมื่อกี้นะครับผม คือ น้ามอนยิงตอนที่มันยังไม่ขึ้นจีบดี เพราะฉะนั้นในกล้องอาจจะไม่สังเกตเห็น แต่ว่าถ้าให้ดีนะฮะ รอมันขึ้นจิบแล้วค่อยยิงจะเหมาะกว่านะฮะ อันนี้คือผมใจร้อนนะครับ ไม่ว่าจะผ่านประสบการณ์ยังไง ผมก็มีความใจร้อนอยู่ดีนะฮะ ช็อตนี้ก็ไม่โดนนะฮะ เพราะว่าน้ามอน ยิงแล้วนะครับผม แล้วจังหวะใบไม้มันบังตานะครับ เนี่ยช็อตพลาดอย่างนี้ผมก็เอาลงนะครับ ไม่ใช่ว่าน้าอมรจะยิงโดนไปทุกตัว เพราะฉะนั้นหยุดถามคำถามว่าน้าอมรเคยยิงพลาดไหมนะฮะ ผมก็ยิงพลาดเป็นนะครับผม จิบแล้วตัวนั้นนะ โอ้ยตัวนี้ไม่เห็นแม่งจิบยากวะดิ
ตรงนั้นก็ยิงกันชิบหายเลย
จิบแล้ว ไม่โดนฮะ เป็นปลานิลไซส์ใหญ่ด้วยฮะ ลอยลึกมากครับผม โอ้ ใจสั่นเลยฮะนั่นฮะ คือเมื่อกี้ผมเห็นปลานิลฮะเดี๋ยวต้องรอแดดออก คือผมแนะนำว่าถ้าให้ดีนะฮะช่วงฝนแรกๆหญ้าเขียวๆ มันจะมีตัวลอยดีกว่านี้ ตอนนี้ผมเห็นชะโดฮะแต่ว่า ไม่ยอมขึ้นจิบฮะเห็นผมซะก่อน ปั่นหัวลงไปแล้วฮะ ถ้าตัวนี้ไม่มาใกล้นะ อันนี้จิบแล้ว ไม่โดนนะฮะ น่าเสียดายครับผม ไซส์ 2-3 โลนี่แหละฮะชะโด ขึ้นมามองผมอีกแล้วฮะ สงสัยฮะแสดงว่าตัวนี้ยังไม่เคยโดนยิงฮะ โอ้ผมรอเอาปลานิล เชโด มาอีกแล้ว หลังจากที่ยิงไม่โดนฮะ หลายนัดด้วย โหเข้าฝั่งเดียวโดนฝั่งเดียวฮะ จะหมิ่นแล้วฮะจะขาดแล้ว เอาไงดีวะ นี่ฮะไซส์สวยครับ ปลานิล ตอนแรกคิดว่าเข้าฝั่งเดียวโดนฝั่งเดียวฮะผมเล็ง ก็คือตัวแรกยิงไม่โดนฮะแล้วตัวถัดมาก็ยิงไม่โดนอีกนะฮะผมก็เลยรู้สึกระแวงเล็งใต้ท้องต่ำฮะ ก็คือว่าผมที่จริงยืนอยู่ที่สูงเล็งตรงตัวก็น่าจะโดนนะฮะตัวนี้ผมเล็งใต้ท้องไปเยอะเลย แต่ถ้าให้ดีช่วงแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวก็ข้ามเดี๋ยวก็รอดแสดงว่าปลามันลอยลึกฮะแล้วก็ ค่อนข้างระแวง ตัวนี้ได้ยิงไม่ไกลฮะยิงใกล้ๆฮะแต่ตัวใหญ่ๆโอ้โหขาวโพลนเลยฮะ ยิงไม่โดนสักทีฮะ ตัวเล็กฮะฝูงเล็ก ไม่โดนนะฮะ โอ้ย โดนหมิ่นฮะ โอ้ย ผมยิงตัวหลังฮะ เล็งตัวใหญ่ที่สุด มันหลุดช่วงหญ้าฮะ ตอนแรกคิดว่าไม่โดนฮะ ตอนนี้ผมยิงไปแล้วฮะ แต่ว่าไม่ได้อัด ไซส์ก็พอได้ฮะ ขึ้นมาดูกันเลย ไกลๆยิงไม่ถูกฮะ ไกลๆถ้ายิงไม่โดน ก็มี <laughs> นี่ครับไซส์ฝ่ามือฮะ ลูก35ฮะ ของพ่อทองเหลือง ยัง โดนฮะ เอ้า หลุดอีก โอ้ อะไรวะ โอ้ วันนี้เป็น <laughs> หลุดฮะนะ โดนมิน แทนมาอีกแล้ว ตามย่ามาเลยแทน ใส่ปลา ยิงใกล้ๆฮะ เมื่อกี้ โดนแล้วฮะ ไซส์ใหญ่ฮะ ไซส์สวยฮะ ครับ โอ้ย ปีนี้วันนี้แย่จังเลยอ่ะ ยิงบโดน ไซส์ฮะ ไซส์สวยฮะ สวยมาก ขออนุญาตใช้เท้านะฮะ สักครู่ฮะ นี่ครับไซส์สวยฮะ โลหน่อยๆฮะตัวนี้ นี่ครับ ใหญ่มาก โอ้ กล้องยังไม่สุดนะผมยืดแขนสุดแล้วฮะตัวนี้ไซส์ใหญ่ฮะไซส์สวยฮะ ยิงไม่ไกลครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็ผมเล็ง เมื่อเช้ากว่าจะจับจุดได้ฮะก็คือว่าปลาลอยลึกมากครับตัวนี้ผมเล็งลึกฮะลึก เป็นเกือบจะเป็นคืบเลยฮะ ลอยแทบจะไม่เห็นตัวเลยฮะตัวใหญ่ โอเคครับได้ไซส์นี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผม รอบนี้ผมปรับยางตึงขึ้นไปอีกเปาะนึงนะฮะผมมัดไว้3ปม มาดูกันฮะลอยไกลฮะ ลอยโคตรไกลเลยฮะ ลอยลึกด้วยฮะ ลึกไม่พอไวด้วยฮะ ไม่โดนฮะ ไกลมากฮะแล้วลอยลึก โดนตาฮะมันน่าจะน็อกฮะแต่ตัวนี้ไม่น็อก เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูนะฮะ ตัวนี้ฮะไซส์สวยฮะ ไซส์สวยฮะ 2-3 ขีด ฝ่ามือก็กลัวฮะไซส์นี้นี่ฮะ เข้าหัว แต่ถ้าส่วนมากถ้าโดนตรงเนี้ยมันจะช็อกเลยนะฮะ ไม่ช็อกก็ตายเลย ผมแปลกใจมากนะผมซัดแล้วผมคิดว่ามันจะน่าจะนิ่งฮะไม่นิ่งฮะว่ายวิ่งปู๊ดเลย นี่เจ้าของพื้นที่ฮะเจ้าของที่นั่งที่มาสร้างตรงนี้ฮะ น้าอมรไม่ลืมคุณคนฮะเดี๋ยวแบ่งปลาให้น้าไปกิน นี่ฮะน้ายกชูหน่อย ไซส์ไหน เกือบโลเกือบโล แบ่งปันกันไปครับ ครับ ขับรถดีๆเด้อนะ ผมบอกให้แกมานั่งก็ไม่นั่งฮะแกบอกจะไปหาเห็ดแล้ว ลูกไปคนละทางเลยฮะ จังหวะแฉลบน้ำ ไม่โดนฮะ ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวเล็ก แต่ไม่แน่ฮะ ถ้าเอาขึ้นมาเห็นตัวเล็กๆขนาดนั้นไซโลก็มีฮะ ไม่แน่ พลาดครับพลาด ลอยลึกครับผม ลอยประมาณช่วงแขนของเราฮะ กดต่ำไม่พอ แล้วก็จังหวะลูกลงฮะ มันจะเฉียงไปขวา เพิ่งเป็นฮะ บางทียิงทั้งวันก็ไม่เป็นฮะ มันแล้วแต่บางคนถามว่าลูกยิงดีดีไม่ดี มันก็ดีหมดเลยฮะ ถ้าว่าทำดีๆ แต่ว่าบางจังหวะถ้ามันได้เป็นอย่างเงี้ย มันก็เป็นฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ แต่ถ้ายิงแล้วเป็นทุกครั้งอ่ะ นั่นแหละ ลูกเราเหลาปลายไม่ดีฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูอีกทีนะฮะโดนแล้วฮะ โดนแล้ว ลากสายไปสักไกลเลยฮะ น่าจะโดนนะฮะ ผมเห็นสายวิ่งอยู่ โอ้โดนฮะ โอ้โห ติดแล้วฮะ โอ้โหมาแล้วฮะ แต่ผมอยากเอาสาย PE ลงใต้นี้ให้ได้ก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเอาปลาขึ้นมาเลยนะ นี่ฮะ ก็ไกลอยู่ฮะ ดีนะฮะ มีเงี้ยงหน้านี่ฮะ ผมแนะนำนะครับ บางคนใช้เงี้ยงเดียวแล้ว บอกว่าอยู่ก็ผมไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้มันหลุดเงี้ยงหลังไปแล้วนะฮะเนี่ยไซส์ เอาขึ้นมาได้ผมแนะนำให้จับปลายลูกดอกนะฮะ เพราะว่ามีบางคนพลาดหลายคนแล้วก็คือว่าประมาณว่าเมื่อเอาปลาขึ้นมาชะล่าใจฮะไม่จับปลายลูกดอกสักที สุดท้ายปลาหลุดฮะ เพราะฉะนั้นนานาต้องระวังด้วยนะฮะ ไซโลแน่นอนฮะตัวนี้ โอ้โห คือเนื่องจากผมถ่ายอยู่บนต้นไม้เพราะฉะนั้นวันนี้น้าอมรขออนุญาตถ่ายให้ไม่เห็นหน้าตัวเองหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันจะลำบาก ไซส์ใหญ่ฮะ ลูก35ฮะ สุดยอดครับผม ถ้าให้ดีนะครับ ผมแนะนำเลยหมายที่มันลอยลึกๆอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เราก็ต้องทดแทนด้วยนะ ก็คือว่าถ้าเราใช้ลูก 40 เซนนะฮะ หรือว่าลูกที่ยาวขึ้น มันจะยิงน้ำลึกได้ดีนะครับผม ถ้ารอบหน้านะอมรว่างผมก็จะอาจจะเอามายิงให้ดูนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นลูก 40 เซนบางทีแทบไม่ต้องเผื่อเลยนะฮะ เพราะว่า มันยิงดีฮะ คือเอาง่ายๆลงน้ำลึกเนี่ย แต่ว่ามันทดแทนก็คือว่าระยะไกลฮะ ความไกลจะ drop ลงตามน้ำหนักนะครับผม และยิ่งสาย PE เนี่ย ผมเล่นเป็น100 ปอนด์นะฮะ เพราะฉะนั้น มันจะไปช้ามากนะครับผม บางจังหวะอาจจะเห็นสาย PE หมุนแบบมองได้ตาทันฮะ ที่มันฟู่ออกไป แต่ถ้าเป็นสาย PE เบอร์ 60 แต่ว่าผมไม่กับเขื่อนที่นี่ผมไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่าไม้ไผ่มันเยอะ ถ้าได้ขาดแล้วก็เสียดายนะฮะ โดนไซส์ใหญ่อะไรเงี้ย ฝูงนกฮะ ถ้าเป็นแบบนี้บางทีมันจะทำให้ปลาระแวงฮะ มันคิดว่ามีตัวอะไรมาโฉบมันหรืออะไรบางอย่างฮะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ตกใจฮะ ปลาตัวนี้ก็ว่ายลงฮะ ไอ้นก รอดูอีกนิดนึงฮะ เนี่ยปลาตกใจฮะ นกนางนวล อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับนะวันนี้ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับนะ วันนี้นะมอนขอมาปิดคลิปที่บ้านตัวเองนะ โอเค วันนี้ก็พลาดเยอะนะครับผมสำหรับบางคนที่เคยมีข้อสงสัยว่าน้ามอนเคยยิงพลาดไหมนะครับช็อตพลาดก็เอาลงและคลิปนี้ <laughs> ปีนี้เป็นคลิปแรก ยิงแม่งโอ้โหยิงพลาดเยอะฮะวันนี้ปลาลอยลึกระดับศอกระดับแขนเลยฮะตัวที่ยิงโดนบางที เลยศอกก็มีนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ถือว่าได้ตัวฮะโอเคอยู่แต่ถ้าไม่พลาดนี่ผมว่าแบกกลับบ้านไม่ไหวนะครับวันนี้ก็ได้อยู่นะครับน่าจะหลัก 2-3 โลเนาะเดี๋ยวค่อยมาดู ชั่งตัวปลากันแล้วก็ชั่งน้ำหนักโดยรวมนะครับผมสำหรับความรู้ที่ว่าได้วันนี้ผมก็อยากจะแบ่งปันให้น้าๆนะครับว่ายิงระยะไหนอะไรยังไง แล้วบางคนถามว่าเก็บสายแบบไหนถ้าตัวใหญ่ผมไม่มัวม้วนสายผมบอกเลยผมจะดึงสาวสาวแล้วก็มาเรียงคือดึงแล้วเรียงข้างนอกฮะหรือว่าเอาให้ถ้าเรานั่งบนต้นไม้เราก็สาวลงข้างล่างฮะสาวพยายามให้มันพันกันน้อยที่สุดนะครับผม ประมาณนั้นมากกว่าเพราะว่า คือผมจะสาวมาเลย ผมจะไม่มัวพันท่อนะฮะ ถ้ามัวพันเรียบร้อยฮะ เพราะว่าหญ้าข้างใต้นั้นมันเป็นหญ้าเขาเรียกอะไรหญ้าดอกผึ้งหรือหญ้าอะไรหญ้าเหนียวมากฮะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่เหนียวแล้ว อ่ะก็ วันนี้ก็ต้องรีบออกมานะฮะ ก็ต้องมาทำงานต่อให้ FC ให้นาทุกคนเนาะนะครับนะโอเคมาดู น้ำหนักตัวปลา น้ำหนักโดยรวมวันนี้จะได้กี่โลเนาะโอ้ ปลามันยังดิ้นอยู่ ยังสดอยู่ น้ำหนักโดยรวมวันนี้4โลฮะ4โล ครึ่ง นะครับ